สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ แวะมาร้านหนังสือในอินนะครับที่ปั๊มราชพฤกษ์ซึ่งเป็นร้าน หนังสือประจำของผม ก็มาดูว่า มีหนังสืออะไรให้อ่านกันบ้าง นี่ครับมีอะไรใหม่บ้างมีอะไรใหม่บ้างเอามานำเสนอเร็ว ถ้าเป็น magazine magazine อันนี้ก็ ทออนุสารณ์อสทครับอันนี้หนึ่งเล่ม มีโอบามาเหรอ
ใช่ครับผมอันนี้มาใหม่ครับ
เอ้ยเยี่ยม
แล้วก็มันจะมีอีกเล่มหนึ่งเดี๋ยวสักครู่ครับ
มีโอบามา โอบามาครับน่าอ่านมากเล่มนี้ โอบามานะ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า โอเคจัดไปเลยแล้วกัน แล้วมีอะไร The Power of Ignorance พลังแห่งความไม่รู้ อันนี้ Cal Network นี่อะไรเนี่ย
ก็มีอันนี้ครับอีกเล่มหนึ่ง
เออนี่น่าสนใจนะสมองทำงานอย่างไร เจ็ดร้อยห้าสิบเหมือนกันอ่ะมีโปรอะไรบ้าง
โอ้ก็ถ้าตอนนี้นะครับก็จะเป็นขั้นครับผมเริ่มต้นที่สี่ร้อยลดอ่าห้าสิบบาทแปดร้อยลดร้อยยี่สิบ
ครับผม
พันสองลดสองร้อยสูงสุดที่สองพันลดสี่ร้อยบาทครับ
อืม ครับเอ้ย YouTube Marketing เล่มนี้ก็เพิ่งมาใหม่นี่
ก็ตอนนี้ออกมาได้สักพักหนึ่งตั้งแต่ช่วงประมาณงานหนังสือป่ะพี่ช่วงหลัง
เออน่าสนใจนะ ห้าร้อยห้าสิบเออเล่มนี้ดี เดี๋ยวกลับมาจะ เดี๋ยวกลับมามาซื้อไว้อ่านหน่อย มี Instagram Marketing ด้วย เล่มนี้ก็น่าสนใจนะเห็นเขาเขาคอมเมนต์กันโคตรคนชาลีบังเกอร์เป็น เป็นผู้ช่วยของวอร์เรนบัฟเฟต นะครับ เอ๊ะเมื่อไหร่โอบามานี่มานานยังอ่ะ
มาเพิ่งมาวันนี้เลยครับพี่
มาวันนี้เลยเหรอ
ใช่ครับผมเพิ่งมาวันนี้เลยครับ
เออโอเคโอเค เพิ่งมาวันนี้ นิยายครับนิยายล่ะ
เอ่อ ถ้างาน สืบสวนก็ยังไม่มีอะไรมาเพิ่มนะครับพี่
มาดูทางฝั่งนี้บ้างนะฮะผมชอบมาทางฝั่งเนี้ย
ร้านมีส่วนครับ
ของอาจารย์ปิยบุตรเมื่อช้างถูกว่านี่นี่นี่เล่มเล่มเล่มนี้เล่มนี้ เล่มนี้ประยุทธ์ทำฟอร์มมาให้ มาให้อ่านนี่ เนี่ย Capital โทมัสคิล พิเกตตี้นี่นี่นี่เล่มนี้ เล่มนี้นะฮะไลฟ์ สามจุดศูนย์ ศึกชิงพระคลังข้างที่ อันนี้อะไรอ่ะ จากปล้นราชทรัพย์ถึงคดีสวรรคต รอหกปานเทพพัวพงพันธ์ สนธิลิ้มทองกุล โอ้โห Rock and Roll ความลับของกระดูก นิยายประวัติประวัติยูเครนก็น่าสนใจนะครับ Psychology หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี่ก็น่าสนนะ พูดถึง Psychology หนึ่งศูนย์หนึ่ง Crisis Management เอ้ย Metaverse เนี่ย Metaverse Metaverse อันนี้ก็เป็นแมกกาซีน National Geographic ครับ ไอ้มติชนมายังครับ มีเปล่า
วันสุดสัปดาห์
นี่สมองทำงานอย่างไรนี่น่าสนนะ เพิ่งมาวันนี้เลยครับ
เออใช่ครับพี่เพิ่งออกวันนี้ครับ
บ้านและสวน เวลาผมเดินก็จะมีตัวนี้แล้วก็มาดูฝั่งนิยายหน่อย ฝั่งนี้เขาจะเป็นสุขภาพนะครับ เล่มนี้ เล่มนี้ดีนะครับ คัมภีร์โยนีก็คือ Vagina Bible The Vagina Bible ก็คือคัมภีร์ของอวัยวะเพศของผู้หญิงอ่ะ ซึ่งในเล่มนี้เขาบอกว่าเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดของผู้หญิงครับ เออ ก็ใช่นะ ทุกผู้ชายทุกคนแพ้หมดนะฮะ นี่ฮะ ก็น่าอ่านนะครับ น่าอ่าน ผมเคยซื้อมาให้เพื่อนไปละ <laughs> เออ อันนี้ก็ดีนะ เรื่องเล่าของโปรตีนอะไรครับ เออ เอาให้พี่เล่มนึงติชนนะครับ Story Marketing อะไร Influencer TikTok จิตใต้สำนึก เออ อันนี้น่าสน น่าสน รวยมาตั้งแต่จิตใต้สำนึก แนว Secret อะแต่อันนี้ก็เล่มนี้ก็น่า นี่นี่ก็ดีนะครับ The Greatest เนี่ย The Secret The Greatest อันนี้ของรอนดาเบิร์นเนี่ยผมชอบหนังสือของเขามาก และเคยลอง เอาเรื่อง The Magic นะครับ The Magic เล่มนี้เลยแนะนำเลยนะครับโอ้โห ผมได้ความสำเร็จมาสองอย่างจาก The Magic นะครับ หนึ่งคือ มอเตอร์ไซค์ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะเนี่ย สองได้หวานใจมา ได้หวานใจมาเนี่ยจาก The Magic เนี่ย Meta Words จักรวาลแห่งโอกาส โอเค How to get people to do the stuff อืมน่าสนใจนะ สองเล่มของโอบามาเป็นไง ดูมาตั้งแต่จิตใต้สำนึก อ่ะอุดหนุนโอบามาดีกว่า
ครับ
เฮ้ยพี่ไปวางยัง
อ่าเอามาแล้วครับอยู่นี่ครับด้านล่างครับ
เอาวางนะโอเค
ครับ
อันนี้สามเล่มนี่
ได้เลยครับ
อันนี้ how to ทำเรื่องยากให้เป็นทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยาก นี่ what if จะค่อยมาซื้อเนาะ The Science of Living อันนี้อะไร Human Humanocracy โมเดลการทำงานแบบใหม่ ต้องอ่านนะครับหนังสือ Where Good Idea Come From อันนี้ก็น่าสนใจนะ ไอเดียเปลี่ยนโลก Where Good Idea Come From เอาละ ตามนั้นเลย
ครับผม จะขอเบอร์สมาชิกหน่อยนะครับ
เบอร์สมาชิกพี่อ่ะศูนย์หกหนึ่ง
ครับผมเบอร์ ครับผม
แปดสองหก
แปดสองหกครับ
หกสองเก้าหนึ่ง
โอเคครับผมเรียบร้อย
โอเคครับเป็นรายการก็ซื้อสามเล่มนะครับก็มี บารักโอบามานี่ออกใหม่เลยนะครับ นิตยสารอสทการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยลมหายใจธรรมชาติ แล้วก็นี่ฮะคุณนุ้งอิง อันนี้กำลังกระหึ่มเลย ค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทคิดใหญ่ ทำเป็นเป้าใหญ่นะครับ นี่ซื้อไปให้พ่อคุณพ่อผมชอบอ่าน ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ